เขมรสงสัยทำไมสถานที่ธรรมดาในไทยถึงมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะ แต่ในกัมพูชาไม่มีแบบนั้น สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ใน อี พี นี้นะคะ ก็มีคนเขมรเขาได้มาให้เหตุผลว่าทำไมประเทศไทยสถานที่ที่ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยว แต่ทำไมนักท่องเที่ยวต่างชาติถึงได้แห่กันไปถ่ายรูปไปเที่ยวชมทั้งๆที่มันก็ไม่น่าเที่ยว แต่ต่างกับกัมพูชา ขนาดสถานที่ท่องเที่ยวที่ยอดฮิตของกัมพูชาทำไมนักท่องเที่ยวถึงไม่มีทั้งๆที่สถานที่ท่องเที่ยวมันน่าเที่ยวกว่าของไทยเสียอีก แต่กลับไม่มีต่างชาติเข้าเที่ยวเยอะเหมือนในไทย และที่สำคัญในกัมพูชาก็มีที่พักที่หรูหรา ที่เที่ยวที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่พอจะทำให้นักท่องเที่ยวภูมิใจ แต่กลับสู้สถานที่ของไทยไม่ได้ ทั้งที่สถานที่ที่พวกเขาไปถ่ายรูปไปเที่ยวชม มันไม่ได้โปรโมทและไม่ค่อยมีคนนิยมไป แต่ทำไมต่างชาติบางกลุ่มถึงสนใจไปถ่ายรูปไปเที่ยวชมบรรยากาศ และในทางตรงกันข้ามในกัมพูชากลับไม่มีแบบนี้เลย เป็นเพราะสาเหตุใดกันแน่ โดยเรื่องนี้นะคะก็มีชาวกัมพูชาหลายคนนะคะ ที่มาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยที่มีทั้งความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ความเห็นแรกก็บอกว่า ก็จริงอย่างที่คุณพูดมานะ ทั้งที่จริง สถานที่ตรงนั้นมันไม่ใช่ที่นิยม และนักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยนิยมกัน แต่ทำไมต่างชาติบางกลุ่มถึงได้พากันไปเที่ยวชมและถ่ายรูปกันนะ ความเห็นถัดมาค่ะก็บอกว่า ขนาดสถานที่ท่องเที่ยวในกัมพูชาที่มีทั้งชายหาดที่สวยงาม ที่พักที่หรูหราแทบจะเหมือนของไทยไปหมด แต่ทำไมต่างชาติยังเข้าเที่ยวน้อย แถมยังน้อยกว่าสถานที่ในไทย ขนาดไม่ใช่สถานที่ที่ยอดฮิต แต่กลับมีนักท่องเที่ยวเฉย ดูๆแล้วคงจะเยอะกว่าของกัมพูชาซะอีก ความเห็นถัดมานะคะก็บอกว่า ขนาดแค่เขื่อนที่ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมยังเข้าเที่ยว ซึ่งมันต่างจากกัมพูชาเรามาก หรือเป็นเพราะประเทศไทยมีนักร้องชื่อดังอย่างลิซ่าที่ทำ เอ็ม วี โปรโมทประเทศไทย เลยทำให้ไทยโด่งดัง แม้แต่สถานที่เล็กๆ ยังมีนักท่องเที่ยว แบบนี้กัมพูชาเราตกกระป๋องแน่ ความเห็นถัดมาค่ะก็บอกว่าจะเอาอะไรกับประเทศกัมพูชาล่ะ ขนาดประชากรในประเทศยังต่างกันแล้ว และอีกอย่างกัมพูชาตอนนี้เหมือนจีนเข้าไปทุกทีแล้ว เพราะรัฐบาลปล่อยให้จีนเข้ามามีส่วนร่วมในการลงทุนนู่นนี่นั่น อยู่เรื่อยๆ ขนาดเวียดนามเองยังไม่อยากจะมาเที่ยวกัมพูชาแล้ว เพราะกัมพูชาสร้างคลองที่มีจีนเป็นนายทุน และก็มีความเห็นของต่างชาติบางส่วนด้วยนะคะ เขาก็มาให้ความเห็นด้วยนะคะ เขาก็บอกว่าฉันคนต่างชาติที่ชอบเที่ยวในหลายประเทศ แต่มีไม่กี่ประเทศนะ ในแถบเอเชียที่จะมีที่เที่ยวครบครัน และการอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติ ที่ฉันเห็นก็มีแค่ประเทศไทยนี่แหละ ที่ทำให้ต่างชาติอย่างพวกฉันมั่นใจว่ามาเที่ยวแล้วจะไม่ผิดหวัง ความเห็นถัดมาค่ะก็บอกว่าฉันคนหนึ่งนะที่ชอบเที่ยวไทย เพราะบางทีสถานที่ก็ไม่ใช่สิ่งที่ต่างชาติต้องการเสมอไป สำหรับฉันเที่ยวที่ไหนประเทศไหนก็ได้ตามสถานที่ท่องเที่ยว แต่ที่ฉันชอบมาไทย เพราะผู้คนเป็นมิตร และมีความเอื้ออำนวยให้กับนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะต่างประเทศหรือในประเทศ คนไทยเขามีน้ำใจนะ ฉันเคยเจอครั้งหนึ่งในร้านอาหาร มีคนที่เขาไม่มีเงินซื้อข้าวกิน ถ้าเดาไม่ผิด น่าจะเป็นขอทาน เจ้าของร้านเลยบอกว่าให้เขารอสักครู่ ทำอาหารให้ลูกค้าแป๊บหนึ่ง ไม่นานฉันก็เห็นเจ้าของร้าน เอาข้าวและน้ำให้เขาไป พร้อมรอยยิ้ม และนี่แหละคือสิ่งที่ฉันอยากมาเที่ยวไทยมากขึ้น ความเห็นถัดมาค่ะก็มาให้ความเห็นว่านักท่องเที่ยวไม่ได้ชอบสถานที่ แต่นักท่องเที่ยวชอบผู้คนมากกว่า ที่กัมพูชาคงไม่มีใครอยากไปหรอก มีแต่ขอทานตามรุมล้อม แถมพวกฉ้อโกงก็เยอะ และอีกอย่างพวกฉกชิงวิ่งราวอีก ใครเขาจะอยากไป ความเห็นถัดมาค่ะก็บอกว่าประเทศไทยไม่ได้มีดีแต่สถานที่ท่องเที่ยวนะ แต่สิ่งที่ไทยมีดีกว่าเขมรก็คือผู้คนและวัฒนธรรมที่ต่างจากเขมรต่างหาก ความเห็นถัดมาค่ะก็บอกว่าการที่นักท่องเที่ยวเข้าเที่ยวเขมรน้อย คงเป็นเพราะพวกเขามองไปทางไหนก็เหมือนไทยไปหมด ขนาดชุดประจำชาติยังจะเคลมต่างชาติเขาก็รู้ว่ากัมพูชาชอบเคลมวัฒนธรรมไทย แต่ทำยังไงก็ไม่เหมือนไทย พวกเขาก็เลยไม่ไป ถึงไปก็ไม่มีอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจ ความเห็นถัดมาค่ะก็บอกว่า ก็เพราะถ้าเขมรไม่เคลมไม่ใช้อคติต่อไทย เราก็จะช่วยส่งเสริมกันและกัน แต่พอปากดีก็จบกันเลย ความเห็นถัดมาค่ะก็บอกว่า เพราะที่นี่คือประเทศไทย มีคนไทยที่มีนิสัยและรอยยิ้มแบบไทยๆ รอต้อนรับพวกเขาอยู่ไง ความเห็นถัดมาค่ะก็บอกว่าเขมรหลอกตัวเองมากเกินไป ยอมรับความจริงได้เมื่อไหร่ นั่นแหละถึงจะเริ่มพัฒนา ความเห็นถัดมาค่ะก็บอกว่า คุณจะมีกี่ที่ก็ไม่ใช่ประเด็น คุณมีความเป็นมิตรกับเพื่อนมนุษย์แค่ไหน น้ำใจ รอยยิ้ม ความปลอดภัย ประเทศไทยมีครบนะ ความเห็นถัดมานะคะก็บอกว่าไทยพัฒนาการท่องเที่ยวด้วยความสามารถของตัวเอง เขมรพัฒนาการท่องเที่ยวด้วยการเคลมมันต่างกันนะ ความเห็นถัดมาค่ะก็บอกว่าชอบความไม่ยอมรับความจริงของเผ่าพันธุ์เขมรดี อุปสรรคของการพัฒนาเลยนะน่ะ ความเห็นถัดมาค่ะก็บอกว่าเขากลัวคนเขมรไง สถานที่ก็ส่วนหนึ่ง คนต่างหากเขากลัวไม่ไว้ใจกลัวถูกขูดรีดหมด ความเห็นถัดมานะคะก็บอกว่าถึงจะเป็นสถานที่ธรรมดาแต่มีความปลอดภัยมาก การเดินทางก็สะดวก มีปั๊มตลอดทางไม่เปลี่ยว ความเห็นถัดมานะคะก็บอกว่ามันไม่เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวมากนัก แต่มันเกี่ยวกับความสะดวกในด้านโครงสร้างพื้นฐาน ความปลอดภัยและความจริงใจของชาวเขมรเอง ที่จะปฏิบัติกับนักท่องเที่ยว และอะไรอีกหลายอย่างที่เป็นรายละเอียดปลีกย่อย เกี่ยวกับราคาและความคุ้มค่าที่พูดมาเขมรแตกต่างจากไทยเกือบตรงกันข้ามกันเลย ต้มตุ๋นหลอกลวงนักท่องเที่ยว ชาร์จราคาเกินจริง ความเห็นถัดมาค่ะก็บอกว่า อย่าเคลมไทยให้มากนัก นักท่องเที่ยวเขารู้ เขาเลยไม่ไป ความเห็นถัดมานะคะก็บอกว่าเขมรควรพัฒนาด้านความคิดและความประพฤติต่อนักท่องเที่ยวให้มากกว่านี้ เพราะสำหรับนักท่องเที่ยวแล้วคนเขมรมองว่าเป็นเพียงตู้ เอ ที เอ็ม คือถ้ามีโอกาสรีดไถได้ก็รีดเอาแบบไร้ยางอาย ไหนจะขอทานและขโมยจำนวนมาก ที่นักท่องเที่ยวออกมาทำคลิปวิดีโอลง YouTube เป็นจำนวนมาก ไม่ต้องไปนับถึงสถานที่ท่องเที่ยวของเขมรมีจำนวนน้อยหรอก เพราะถ้าผู้คนเป็นมิตรทำให้นักท่องเที่ยวประทับใจ ถึงแม้สถานที่ท่องเที่ยวจะน้อยหรือไม่ดัง ยังไงนักท่องเที่ยวก็อยากจะกลับมาอีกอยู่ดี ความเห็นถัดมานะคะก็บอกว่า ต่อให้สถานที่ท่องเที่ยวสวยงามแค่ไหน แต่ผู้คนขาดมิตรภาพที่ดี การต้อนรับทุกคนที่จริงใจ ต่อให้สวยแค่ไหนก็ไม่มีใครไป และความเห็นถัดมานะคะก็บอกว่าเขมรตีความการท่องเที่ยวผิด คิดว่านักท่องเที่ยวมาก็คือเอาเงินมาให้ตัวเองโดยตรง ไม่ได้คิดว่าเขามาเที่ยวเห็นคนมาเหมือนเห็นเงินเดินมาหา คิดแต่ว่ามีคนมาตัวเองต้องได้เงิน สนใจอยู่แค่นี้คิดแค่ตัวเอง ไม่ได้คิดเลยว่าเขามาทำไม เพื่ออะไรคิดแบบนี้ก็จบแล้ว สำหรับ อี พี นี้นะคะก็จบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าแอดพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ และก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ